วันนี้นะคะเรียนเราเรียนวิชาอะไรคะ วิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งนะคะวันในเนื้อหาวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของสารอาหาร ซึ่งเรียนทราบมาแล้วว่าอาหารมีกี่หมู่คะ ห้าหมู่ได้เรียนมีเนื้อหากี่หมู่นะอาหารหลักห้าหมู่นะคะคุณครูจะแจกกระดาษนะคะ pop-up ขึ้นมานะคะ เป็นการสรุปองค์ความรู้นะคะ เป็นการสรุปองค์ความรู้ขึ้นมา ตกแต่ง ขีดและตกแต่งนะคะเนี่ย ไหนโอเค ตัวนี้โอเค น่าจะ
ไม่ผ่านเลย
มีครูอยู่ได้ไม่เป็นไรเพราะครูเป็นคนสอนโอเค ตัวนี้ แล้วก็ล่ม โอเค เวลาทำอะไรคะชมผลงานนะคะผลงานของกลุ่มเราเป็นยังไงบ้างสวยงามนะคะสวยงามเดี๋ยวเราจะทำการคัดเลือกผลงานนะคะ เดี๋ยวจะทำการคัดเลือกผลงานของแต่ละกลุ่ม
5ไขมันค่ะ 6น้ำค่ะ
1โปรตีน 2คาร์โบไฮเดรต 3เกลือแร่ 4วิตามินซี
เปิดโชว์สิคะเปิดโชว์หน้าที่หนึ่งค่ะยื่นออกไปค่ะเป็นไงบ้าง ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค สุด นะเพื่อที่จะไปต่อยอด นะคะ เพื่อที่จะไปต่อยอด ผลงานที่เรียนทำดีมากนะคะ เป็น pop-up ที่มีสีสันสวยงามนะคะ บูรณาการหลายวิชาศิลปะนะคะการออกแบบซึ่งถ้าจะให้ดีกว่านี้อันนี้เป็นแค่เนื้อหานะคะ น้องๆสามารถเรียนรู้ได้พี่ๆอ่านให้ฟังได้ครูก็เลยต่อยอดให้โดยนะคะ คุณครูได้ทำเป็นแบบทดสอบ สามารถพี่ป .4 ถึงม .3 สามารถที่จะสแกน QR code เป็น ก่อนที่จะเปิดอ่านว่า เราจะมีความรู้มากแค่ไหน แล้วก็หลังอ่านเรียนรู้เสร็จเราจะสามารถที่จะทำคะแนนสอบได้ที่ใส่เป็นก่อน การเรียนแล้วก็หลังเรียนเป็น2ชุดนะคะ